สวัสดีมีความสุขค่ะ คลิปนี้เรามาดูกันว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม นะคะ คนของคุณคนนั้นนะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะ มาดูกันก่อนขอหนึ่งใบนะคะว่าตอนนี้ค่ำคืนนี้นะ ตอนนี้นะที่ดูคลิปพี่เมย์อยู่ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ ขอคำตอบชัดเจนหนึ่งใบค่ะ คิดถึง เอฟ ซี พี่เมย์ไหมคะ ใครคนนั้นของคุณ คิดถึงคุณไหม มาดูกัน คิดถึง <laughs> คิดถึงสิ คิดถึงมากด้วย แต่ไม่พูดไม่บอก The Emperor คิดถึงนะคะ คิดถึงมากรักมาก แต่เงียบเนาะ เงียบใส่กันอยู่ แต่คิดถึงนะ มาดูกัน คิดถึงคุณเรื่องอะไรล่ะ คิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งใบเนาะ ขอห้าใบนะ คิดถึง คิดถึงอะไรคะ คิดถึงอย่างไร คิดถึงแบบไหน มาดูกัน คิดถึงยังไงคะเนี่ย อ่ะ มาดูนะ ใบแรกที่ออกมาก่อน <laughs> ใบแรกที่กระเด็นออกมานะ ใบนี้นะทุกคน สองถ้วย คิดถึงยังไง คิดถึงมากอ่ะ คิดถึงมากรักมาก เอาออกจากหัวไม่ได้ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เออ คิดถึงมากมายอะไรขนาดนี้ เอาเป็นเด็กด้วยเหรอเนี่ย นะ รักเด็กอะ เอฟ ซี พี่เมย์รักเด็กอะคะ คิดถึงมาก อยากย้ายมาอยู่กับเธอแล้วอะ อยากจะเข้ามาเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองดูแลเธอนะคะ ถามว่าตอนนี้คิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณนะ อยากใช้ชีวิตกับคุณแล้วล่ะนะคะ อยากเขาเรียกว่าอะไร เอิ่ม อยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์อะ จากที่เป็นคนรักกันอะ กลับกลายมาเป็นคู่ชีวิตนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าจริงจังมากๆนะ อยากจะ ให้ความรักของเรามันเปลี่ยนแปลงไปในในทิศทางที่แบบว่าพัฒนานะคะ ในทิศทางที่เขาเรียกว่าคู่รักเฉยๆอ่ะ มัน มันไม่ ไม่ได้ตรงใจแล้ว ตอนนี้อยากจะเป็นคู่ชีวิตกับเธอ นั่นคือสิ่งที่คิดถึงนะ เอา เอาจากหัวไม่ได้ มันมีความผูกพันนะคะ ผูกพันมากๆ แล้วตอนนี้เหมือนคนคนนี้กำลังตะเตรียมเนาะ ตะเตรียมเส้นทางของชีวิตนะคะ ไว้สำหรับคุณทั้งคู่นะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคือมันยังไม่พร้อมหรอก จริงๆแล้วมันยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ แต่นะคะ มีเส้นทางใหม่หรือมีแนวความคิดหรือว่ามีสิ่งที่เขาอะวาดฝันเอาไว้แล้วกับคุณนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงเป็นคู่รัก แต่เป็นคู่ชีวิตที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะไม่ยอมแพ้ด้วยนะ คนคนนี้คิดถึงคุณคิดถึงมากด้วย แล้วก็วาดหวังไว้สูงมากๆนะคะ กับชีวิตที่จะได้ใช้ชีวิตได้สร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองเนาะในตอนนี้แล้วขอดูนะคะว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไรคะ นะคะเส้นทางความรักความสัมพันธ์จะเดินทางไปในทิศทางไหน ขอดูหน่อยค่ะ เส้นทางของความรักของคนคู่นี้จะไปในทิศทางไหนคะ โอ้ เป็นคนรักจากอดีตชาติแล้วเคยรักๆเลิกๆกันมาแล้ว หรือจะเป็นคนรักที่แบบว่าเขาเรียกว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามรักๆเลิกๆเงียบใส่กันนะคะแล้วเพราะมีปัญหาเนาะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปได้ยากนะคะแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถอยหลังถอยห่างกันไปแล้วก็ ผูกพันกัน รักๆเลิกๆคือหมายความว่าเดี๋ยวเลิกกันแล้วก็ไม่ได้เลิกกันจริงอะเหมือนเลิกกันแค่ปากอะ เหมือนเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันในความสัมพันธ์ของคุณก็บอกว่าเอะอะเลิกอะไรเงี้ยพูดคำว่าเลิกแต่ไม่ได้เลิกกันจริงๆนะคะหมายความว่าพอมีอุปสรรคขวากหนามปัญหาท้าเลิกกันอะอะเลิกกันก็ได้เลิกกันเลยอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเราเลิกไหมไม่ได้เลิกกันนะคะมันมีความผูกพันคือมันมีความห่วงใยจริงๆแล้วผูกพันห่วงใยกันแต่เป็นคนที่เอ่ออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่รอบคอบกับคำพูดหรือไม่รอบคอบกับความคิดหรือสิ่งที่กระทำไปแบบไม่ฉุกคิดไม่ทันคิด เวลาพูดอะไรออกไปน่ะนะคะกับคำว่าเดี๋ยวเลิกเลิกกันเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะในในใจไม่ได้คิดจะเลิกหรอกแต่ปากอ่ะปากดีอ่ะ เขาเรียก พูดได้แต่ปากแต่เอาจริงทำไม่ได้อ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าดีแต่ปากอ่ะพูดดีแต่ปากแต่จริงๆเลิกไหมไม่เลิกไม่ได้เลิกหรอกแต่เป็นคนที่แบบว่าอย่างเงี้ย งอนกันผิดใจกันหรือมีเรื่องมีราวกันก็เงียบเดินออกไปหายเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก็กลับมาอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะนั่นคือเส้นทางความรักของคุณจะเป็นแบบเนี้ยจะเป็นเหมือนคนที่แบบว่าทะเลาะกันแล้วก็เงียบหายกันไปเลยแบบอ้าวแล้วยังไงแล้วอยู่ๆก็กลับมาดีกันอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยรักๆเลิกๆแต่มีความผูกพันและความห่วงใยกันเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ลิ้นกับฟันทะเลาะกันนะมันไม่ใช่ทะเลาะกันธรรมดาแต่มันทะเลาะกันใหญ่หลวงรุนแรงอะทะเลาะกันรุนแรงใช้วาจาคำพูดรุนแรงแล้วก็หายเงียบกันไปแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมวันไหนไม่ได้ทะเลาะเหมือนขาดอะไรไปอย่างอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นอะเป็นคู่กัดกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูดิบั้นปลายชีวิตของคุณทั้งคู่นะชีวิตคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะเส้นทางความรักนะคะจะเป็นเส้นทางของความรักแบบลุ่มๆดอนๆเนาะมีความไม่มั่นคงลุ่มๆดอนๆนะปัญหาที่ส่วนใหญ่ที่ทะเลาะกันนะคะเกี่ยวกับกับการงานการเงินนะที่ทะเลาะกันแล้วก็เป็นเหตุอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะคะแก้ไขปัญหาเรื่องการงานการเงินก่อนเนาะกับความรักความสัมพันธ์อยู่กับตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากๆเนาะคนที่มีจิตสงบและรักตัวเองพลังงานดีๆเงินก็จะไหลลื่นพลังงานทางการงานก็จะราบรื่นจะรุ่งเรืองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน่ะพี่เมย์ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งทุกคนเดี๋ยวบอกบอกทุกคนก่อน <laughs> คลิปนี้โดนใจมากคืออะไร คนที่เขาประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะคะเขาเป็นเจ้าของแบบเขาเรียกว่าอะไร โชว์รูมรถยนต์นั่นแหละเออนะเขาพูดเหมือนประมาณว่า แต่พี่เมย์ก็ไม่ได้รู้แน่ชัดหรอกว่าเป็นเจ้าของไหมแต่ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์แล้วเป็นคนที่มั่งคั่งเนาะเขาก็พูดว่าเขาเขาเคยมีปัญหานะคะที่ทำงานแล้วเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยเจออุปสรรคทำงานไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยล้มเหลวนะแล้วพ่อเขาก็บอกว่ากลับไปบ้านทำให้ภรรยามีความสุข ก่อนแล้วค่อยออกไปทำงาน <laughs> เขาก็ซื้อของขวัญไปให้ภรรยาเขาเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้ภรรยามีมีความสุขตั้งแต่นั้นมาพอภรรยามีความสุขชีวิตเขาก็มีความสุขแล้วเขาทำงานประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า พี่เมย์จะสื่ออะไรจะสื่อว่าพลังงานของคนน่ะสำคัญถ้าคุณอยู่ในความที่แบบมีอารมณ์ดีมีพลังงานดีๆอยู่ในตัวมันจะเป็นพลังงานดึงดูดความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองน่ะเข้ามาหาคุณนั่นคือเป็นเรื่องจริงแต่เรื่องที่บอกว่าคือคุณคุณเอาที่ตัวเองคุณก่อนถ้าคุณอารมณ์ดีมีความสุขนั่นแหละมันจะดึงดูดความสำเร็จให้กับคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องการงานการเงินเป็นหลักที่ทะเลาะกันเป็นอุปสรรคขวากหนามแต่คุณก็มีความห่วงใยและรักใคร่กันซึ่งตัดกันไม่ไม่ขาดอยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือแก้ไขที่พลังงานตัวเราอย่าให้เรามีอารมณ์ขุ่นมัวถ้าเรามีอารมณ์ขุ่นมัวพลังงานลบนะคะความสำเร็จอ่ะมันมันเป็นไปได้ยากฉะนั้นให้มีพลังงานบวกอยู่กับตัวเองนะทุกอย่างมันจะราบรื่นชีวิตก็จะดึงดูดแต่เรื่องเรื่องดีๆเข้ามาแล้วปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนาะ บั้นปลายชีวิตคู่นะ ของคนคู่นี้นะคะ มาดูกันสิว่าเขาคนนี้ของคุณน่ะ บั้นปลายชีวิตของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร นะคะคู่แท้คู่นี้เนาะบั้นปลายชีวิตเป็นยังไงคะ โอ้ยบั้นปลายชีวิตเดี๋ยวก่อน เธอจะขึ้นมาทำไมเดี๋ยวให้ใบนี้เดี๋ยวก่อน บั้นปลายชีวิตนะ มีการรอคอยนะ แบบเริ่มต้น คือเหมือนกับคนที่บั้นปลายชีวิตหรือชีวิตของคุณน่ะ เริ่มต้นด้วย ไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยมาเลยในการแบบว่าใช้ชีวิตคู่แต่ว่าเริ่มต้นที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันในการใช้ชีวิตคู่นะคะ เหมือนกับว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกับการที่แบบว่าอยู่เคียงข้างกันต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน แล้วมีการรอคอย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยอ่ะ เรื่องราวของคนคู่นี้ระวังนะคะ เรื่องระวังของคนรอบข้างน่ะ ที่มามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของคุณเนาะ คนรอบข้าง คนแวดล้อมรอบข้างนะคะ ที่มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ เหมือนกับว่าชีวิตคู่ก็ลำบากอยู่แล้วอะไรเงี้ย ชีวิตคู่คู่ของคุณเนี่ยนะ เป็นคู่ที่เขาเรียกอะไร เป็นคู่คู่ทรหดอะ <laughs> คือยังไง คือต้องฝ่าฟันความยากลำบากด้วยกัน แล้วมีอุปสรรคขวากหนามจากคนรอบข้างด้วยอะ คนในครอบครัว ครอบครัวคุณครอบครัวเขาอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่า ถ้าให้พี่เมย์มองนะ คือคนในครอบครัวก็หวังว่าอยากจะให้ลูกอะ มีคู่ที่ดี มีความมั่นคงอะไรเงี้ย แต่ในตัวตนของคนที่เป็นคู่กันอะ ก็คนเนี้ยคือคนที่ใช่แล้วอะ มันรองเท้าถูกเบอร์แล้วมันใส่สบายอะ มันก็คือคนคนเนี้ย มันคือพอดีพอดีอะ มันคือคนที่ใช่ แต่คนข้างนอกมองอะ เหมือนคนที่เขาหวังดีอย่างครอบครัว ก็อยากให้คนที่ได้ได้ความมั่นคงหรือว่าให้ชีวิตสุขสบาย แต่คุณรู้สึกสุขสบายกับคนคนเนี้ย แต่เป็นคนที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันอะ ไม่ได้แบบร่ำรวยหรือว่าแบบคู่ไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรเงี้ย คือต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน แต่มีความสุขตามอัตภาพอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นปัญหาที่คนรอบข้างน่ะเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของคุณน่ะมีปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียงคนพูดคนเตือนหรือว่าคนรอบข้างอ่ะ มันมีเรื่องราวที่เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับคุณด้วยความรักและความห่วงใยกับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอุปสรรคขวากหนามหรือบทสรุปความรักความสัมพันธ์บั้นปลายชีวิตของคุณน่ะ จะเจอเรื่องนี้บ่อยๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่กันนานแค่ไหนจะเจอเรื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าชีวิตคู่ของคุณน่ะเป็นคู่ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพากันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันน่ะ เหมือนชีวิตของคุณน่ะ มันไม่ได้แบบว่าสุขสบายมีเงินมีทอง แต่สุขสบายตามอัตภาพและมีความสุขตามอัตภาพของคุณทั้งคู่ แต่คนรอบข้างอ่ะเขาอยากให้คุณสบายกว่านี้ แต่คุณอ่ะสบายแล้ว คุณเข้าใจเนาะ คือคู่รักคู่เนี้ยเป็นคู่ที่เหมือนคู่สมถะ สมถะอยู่กันอย่างแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยอดทนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตามอัตภาพอ่ะ เหมือนคนที่แบบว่า พอเพียงอะอยู่ด้วยความสุขในแบบที่พอเพียงของตัวเอง มั่งคั่งในตัวของตัวเอง มั่งคั่งในแบบของตัวเอง โดยที่ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มีแค่เนี้ยก็สุขแล้ว ได้อยู่ด้วยกันแบบเนี้ยก็สุขแล้ว ได้มีชีวิต ได้ใช้ชีวิตคู่กันแบบเนี้ยก็สุขแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือคู่ของคุณอะแต่คนรอบข้างไม่ได้มองแบบนั้น คนรอบข้างหวังว่าให้คุณได้ชีวิตที่ดีกว่านั้น แต่คุณพอใจในชีวิตคู่ของคุณแบบนี้ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างมามีอิทธิพลในความสัมพันธ์มาสร้างความหุนหวยให้กับคุณ <laughs> นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันอยู่ที่ตัวตนของคุณ ถ้าคุณมีความสุขอยู่กับชีวิตคู่ ใน ในแบบที่แบบว่าเขาเรียกว่าอยู่อย่างสมถะ อยู่ในแบบที่ตัวเองก็สุขใจแล้วแบบเนี้ย คุณก็ไม่ต้องไปสนไปแคร์นะคะ เพราะว่าความสุขจะดึงดูดเรื่องราวดีๆชีวิตที่ดีและความสุขเข้ามาให้คุณนั่นเอง อ่ะ มาดูกันต่อไพ่ Romance Angel ห้าใบค่ะ กับคนคนนี้นะ ที่คุณนึกถึงเขานะ ไม่ใช่สิ คนคนนี้ที่เขา ที่เรามาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอะ สรุปก็คือเขาคิดถึงนะคะ แล้วก็หวังไปไกลในอนาคตข้างหน้ากับคุณเลย กับคนคนนี้แหละ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel บอกว่าอย่างไรบ้างนะ สำหรับคนคนนี้นะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ดูกันห้าใบ เดี๋ยวจะได้มีเวลาใช้ใช้เวลาปรับความเข้าใจกันนะคู่ของคุณเนี่ย ตอนนี้เป็น separation อยู่ใช่ไหมคะ ห่างไกลกันเนาะ เนี่ยแหละที่บอกว่ารักๆเลิกๆอ่ะ หันหลังให้กัน give your relationship a chance นะคะ จะได้ให้โอกาสกัน แล้วก็ได้แต่งงานกันอยู่แล้ว สมหวังในความรัก แต่อย่างที่บอกว่าชีวิตคู่มันไม่ได้ยาก แต่เป็นคู่ที่อธิษฐานร้องขอกันมานะคะ ให้ได้อยู่เป็นคู่กัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะ คือคุณมีความสุขอ่ะในการที่คุณได้อยู่ด้วยกันอ่ะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ได้ต่อสู้ฝ่าฟันได้อยู่เคียงข้างกัน นั่นคือความสุขของคุณแล้วนะคะ นั่นคือเขาเรียกว่าถ้าคุณมีความสุขอ่ะ มันคือความมั่งคั่งในชีวิต มันคือความสมหวัง มันคือความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งความสมหวัง ความสุขในชีวิตของคนแต่ละคนอ่ะ มีนิ่งไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยได้อยู่กับคนรัก ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะ อย่างที่แบบว่าได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้ใช้เวลาคุณภาพด้วยกันอ่ะ ได้มีชีวิตด้วยกันอ่ะ ก็มีความสุขแล้วอ่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เรามีแค่สิ่งที่เรามีเท่าที่จำเป็นที่จะต้องมี และใช้ชีวิตอย่าง อย่างสุขสบายของเราสองคน นั่นคือคู่คู่นี้นะคะ อยู่ อยู่ในแบบที่แบบว่าเขาเรียกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับคู่ของตัวเองอะอย่างมั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เสียงรอบข้างไม่ว่าจะเป็นอย่างไรอะมันไม่ใช่อุปสรรคขวากหนามที่จะมาฝ่าฟัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที่จะมาทำให้ความรักของคุณพังทลาย แต่ความรักของคนสองคนมันยุ มันขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าจะรู้สึกอย่างไรแล้วเป้าหมายเป็นยังไงนะคะ อัปเดตความรักความสัมพันธ์บ่อยๆว่าตอนนี้ความรู้สึกของเรามันยังเหมือนเดิมไหม เป้าหมายเรายังเหมือนเดิมไหม เรายังจะก้าวกันต่อไปไหม แล้วก็ให้ ให้ เขาเรียกว่าเคลียร์กันบ่อยๆ เคลียร์พลังงานลบกันบ่อยๆ โดยที่นะคะ ถ้ามันมีเรื่องใดที่มันเป็นพลังงานลบอะ เราต้องเคลียร์กัน เราก็เคลียร์พลังงานลบออก แล้วก็นึกแต่ในด้านดี มองในทัศนคติที่ดี แล้วก็เป้าหมายในอนาคตของคุณ นั่นมันจะทำให้ความรักยั่งยืน คือการที่เราจะใช้ชีวิตกับใครสักคนอะ เราอย่าไปมองสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งหยุมหยิมอะ คือให้เคลียร์ใจ ให้ล้างใจกันออก แล้วให้ยอมรับกัน แล้วมองไปยังอนาคตข้างหน้าว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย เป้าหมายในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็คือต้องรักษานะคะ รักษาใจกันยังไง ดูแลความรู้สึกกันอย่างไร ดูแลกันและกันอย่างไรนะคะ อยู่เคียงข้างกันยังไง เป็นกำลังใจให้กันจนไปถึงในวันที่คุณจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ อยู่จนวันสุดท้ายของกันและกันได้ นั่นคือความสำเร็จของการใช้ชีวิตคู่นะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ได้แต่งงานกันแล้วสำเร็จสมหวังแล้วไม่ใช่นะ การที่รักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะ รักษาชีวิตคู่ไว้ให้ยาวนานและยั่งยืน นั่นคือความสำเร็จของความสัมพันธ์นะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ หวังว่าจะได้สาระความรู้และความบันเทิงจากการอ่านไพ่ของพี่เมย์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้ ขอให้ทุกคนรักษาพลังงานบวกของตัวเองไว้นะคะ รักษาแสงสว่างไว้เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆ ชีวิตที่มีความสุขมาให้เรานั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ จงเข้มแข็งในแสงสว่างและดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน ขอให้สมหวังในทุกสิ่งและสมหวังในทุกในความรักทุกๆคนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> น้องปิดคลิปให้มามีหน่อยเถอะนะคะคน